นะคุณจุ๋มจิ๋ม กราบคารวะอาจารย์ค่ะศิษย์ปลูกเพิ่มปลูกพืชผัก เรื่อยๆให้พอกินพอใช้ค่ะเหลือแต่ข้าวที่ต้องซื้อจากอาจารย์ศิษย์กราบคารวะอาจารย์นะ เอื้อข้าวซ้อมมือให้ศิษย์ตลอดด้วยนะเจ้าค่ะนะชัยนาทชัดเจนค่ะอ้าวอ้าวตกลงนะอ้าวแฟนคลับ นะแฟนคลับข้าวไร้สารพิษแฟนคลับนะแฟนคลับในการฟังธรรมและเอาไปปฏิบัตินะและมีข้าวไร้สารพิษด้วยก็เอาตกลงนะมีกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะเลิงนกทาเป็นเครือข่ายของเรานะที่เราช่วยเหลืออยู่นะส่งเสริมให้ทำเกษตรอินทรีย์ข้าวไร้สารพิษพืชไร้สารพิษแล้วก็เอามานะแจกจ่ายเจือจานทั้งแจกทั้งขายราคาถูกทั้งหลายอ้าวก็ยินดีนะอาจารย์ก็เอารับภาระนี้นะอาจารย์กับทีมงานรับภาระนี้เพื่อที่จะเชื่อมต่อข้าวไร้สารพิษไปช่วยเหลือประชาชนนะ ที่ยังปลูกข้าวไม่ได้นะก็ปลูกผักไปก่อนกันแล้วกันนะ นะข้าวก็อ้าวเดี๋ยวอาจารย์ นะประสานส่งไปให้นะทางนี้แหละเครือข่ายเราดำเนินการให้ส่วนท่านใดปลูกข้าวได้ก็ช่วยปลูกข้าวได้เด้อท่านใดปลูกข้าวได้ช่วยปลูกด้วยท่านใดปลูกไม่ได้ไม่เป็นไรเอาผักก็ได้เอาผลไม้ก็ได้ นะตามเท่าที่เราปลูกได้ นะ คุณสวรรค์ พี เอ็กซ์ นะ ขอการชี้แนะจากอาจารย์ผมแพ้ยาย้อมผมเป็นตุ่มทั่วร่างกายทำอย่างไรคะเอา ผมอ๋อผมโอ้ยนึกว่าผู้ชาย เอ๊นะแพ้ยายอมผมผมแพ้ยายอมผมนึกว่าผู้ชายแพ้ยายอมผม เอ้ยนะผู้หญิงนะผมเนี่ยแพ้ยายอมผม <laughs> เอาถอนพิษร้อนถอนพิษร้อนแพ้ยายอมผมถอนพิษร้อนไปดูเอานะนะใจไร้ทุกข์ใจดีงามไม่ยึดมั่นถือมั่นจะแก้ได้ตอนไหนแล้วก็ทานอาหาร สุขภาพไปนะเน้นไปทางส่วนใหญ่ยาย้อมผมเป็นฤทธิ์ร้อนนะถอนพิษร้อนกันแล้วกันเพิ่มอาหารสมุนไพรฤทธิ์เย็นขึ้นไปนะถอนพิษร้อนออกไปไอ้ที่เรารู้สึกสบายอะทำไปได้เลยนะมันก็จะลดอาการไม่สบายลงได้นะส่วนการพอกการทาต่างๆก็ใช้พวกฤทธิ์เย็นนะนะไปพอกไปทาถ้าที่รู้สึกสบายก็จะดีขึ้น นะอ้าวลองทำดู นะ คุณพวงบุภาหนูรัก กราบคารวะอาจารย์ค่ะการวิปัสสนากรรมฐานทั่วไป เข้าถึงได้เฉพาะเวทนาทางกายแต่ไม่ได้เข้าถึงเวทนาทางใจ เพราะไม่ได้อ่านเข้าไปถึงความทุกข์ความสุขที่เกิดจากเวทนาทางกายหรือเป็นหน้าที่ของนักปฏิบัติธรรมที่ต้องอ่านเวทนาทางใจเอง นะกราบสาธุค่ะใช่ นะเขาทั่วๆไปท่านจะยังไม่ลึกซึ้งนะถึงเวทนาทางใจนะ เราก็ปฏิบัติแบบนี้แหละมีผัสสะมากระทบนี่แหละเราปฏิบัติให้ถูกตรงตามที่ว่ามานี้และจะสมบูรณ์จะพ้นทุกข์ได้สมบูรณ์ นะ เฟสบุ๊ค กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม คุณเก่งกิ่งแก้วชัดมณีวัฒนากราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวพี่น้องประชาชนที่ทุกข์ใจจากการรอตรวจโควิดบ้างจากการรอวัคซีนบ้างจะมีวิธีการใดๆที่ช่วยคลายทุกข์ได้บ้างคะนะโอ้ก็ตอบได้อย่างเดียวเท่านั้นแหละว่าปฏิบัติธรรมให้ถูกตรงนะลองศึกษาวิธีปฏิบัติธรรมให้ถูกตรง นะอย่างน้อยที่สุดเอาเราพยายามที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นนะมันดีแล้วนะที่พี่น้องไปทำหน้าที่หน้าที่จะไปตรวจนั่นแหละนะในขณะเดียวกันก็เข้าใจเรื่องกรรมให้แจ่มแจ้งด้วยบางทีมันมีอะไรติดขัดแสดงว่ามีวิบากบางอย่างของเราเนี่ยมันเข้ามานะมีวิบากเข้ามาให้เราได้รับนะความลำบากนั้นเพื่อจะได้หมดความลำบากอันนั้นนะรับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะก็ทำใจแบบนี้แหละแล้วก็ประสานกันด้วย จิตใจที่เข้าใจความจริงด้วยความมีเมตตาต่อกันและกันประสานกับเจ้าหน้าที่ นะ ประชาชนกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กับประชาชนก็ให้มีเมตตาต่อกันและกัน ประสานงานกันทำความเข้าใจกันให้ดีนะทำความเข้าใจกัน นะเข้าใจปัญหาอุปสรรคร่วมกันแล้วก็ร่วมกันแก้ไขเท่าที่เป็นไปได้นั่นแหละก็จะเกิดมิตรภาพที่ดีต่อกัน นะเราจะเกิดบุญกุศลขึ้นนะ พยายามเข้าใจวิบากของเราได้รับสภาพที่ติดขัดที่ไม่ดีอะไรอะไรมันเป็นวิบากเราทั้งนั้นแหละเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป นะแล้วก็ประสานข้อมูลกันบอกข้อมูลกันเผื่อว่า กรรมใหม่นี่ก็เป็นกุศลด้วยที่บอกข้อมูลกันอย่างสุภาพเรียบร้อยบอกข้อมูลกันอย่างสุภาพเรียบร้อย นะอย่างนี้เป็นต้นนะให้บอกข้อมูลกันไปนะแก้ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนี่เป็นการทำกรรมใหม่ที่ดีส่วนกรรมเก่าที่ดีหรือไม่ดีท่านก็จะออกฤทธิ์มารวมอยู่แล้วล่ะนะกรรมใหม่ที่ดีนี่ก็บอกข้อมูลกันเท่าที่เป็นไปได้บอกได้ก็บอกนะบอกไม่ได้ก็ไม่ได้บอกก็วางใจ นะบอกข้อมูลกันได้ก็บอกอย่างสุภาพเรียบร้อยหารือกัน นะบอกไม่ได้ก็ไม่บอกนะแล้วก็วางใจใช้วิบากไปวิบากก็หมดไป นะแล้วก็ส่วนบอกไปแล้วแก้ได้แค่ไหนเราก็เอาตามกุศลของแต่ละชีวิตนะ ก็ทำใจอย่างนี้เราก็จะสุขสบายใจไร้กังวลได้เราจะเกิดกุศลต่อตนเองต่อผู้อื่น นะ อ่าท่านสุดท้ายเอาเอาอีกสองท่านสุดท้ายจาก ยูทูป หมอเขียวทีวี นะคุณกุลฉัตรใหม่ละออกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทั่วโลกลา ใจไร้ทุกข์เป็นของทุกท่านนะคะ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่อธิบายในหัวข้อที่กำลังเกิดสภาวะเลยทำให้แก้ไขใจที่กำลังหดหู่หงอยเหงาเลยค่ะข้างนอกมีแต่สิ่งที่เป็นอารมณ์ความอยากรัฐบาลทำสิ่งใดก็ไม่ถูกใจใครนะทั้งที่เวลานี้ควรจะดูใจ นะดูตัวของตัวเองต้องขอบพระคุณ นะเจ้าโคน้อยนะคะที่ทำให้เราได้ทำข้อสอบไล่นะแปลว่าอะไรโคน้อยทำให้ อ๋อโควิดโคน้อยอ๋อ ทำให้ทำข้อสอบไล่อะไรเราก็งงนะเออเอาเอาเอาตกลงดีแล้วดีแล้วทำถูกต้องแล้วคนข้างนอกเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมเขาก็จะต้องทุกข์อย่างนั้นแหละ ทุกข์แล้วก็โทษคนนั้นคนนี้มีความอยากมากไม่ได้สมใจอยากก็ธรรมดาคนเราจะโทษคนนั้นคนนี้ จะมองกันในแง่ลบทำดีแค่ไหนก็ไม่ค่อยได้เห็นความดีหรอกนะก็มีแต่มองในแง่ลบก็เป็นธรรมดา นะเราก็เข้าใจเขาก็เห็นใจเขา นะให้ปัญญากันไปเท่าที่ให้ได้ นะคุณเวียงทองนุ่นภักดีกราบคารวะท่านอาจารย์ค่ะเห็นนายกและรัฐมนตรีสละเงินเดือนที่คนบางคนจะเห็นว่า นะจะเห็นว่าดีกลับมอง ว่าไม่ควรรับเลยให้ลาออกไปซะ นะหนูเชื่อแล้วค่ะว่าถ้ามิจฉายังไงก็มองดีเป็นร้ายได้ค่ะนี่ไงอาจารย์ถึงบอกว่าเวลามิจฉาเวลาชังใครนะใครทำดีแค่ไหนเราจะมองเป็นร้ายไปหมด มองได้ร้ายไปหมดเลยเขาจะมองเป็นร้ายไปได้หมดเราทำดีแค่ไหนก็ตามถ้าคนเขา ไม่ชอบใจเรา นะเขาไม่ชอบใจเรานี่เขาจะเห็นเรา ทำไม่ดีไปหมดเลยดีเนี่ยมันจะกลายเป็นไม่ดีไปหมดเลยกลับหัวไปได้หมดเลยนี่เป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะวิปลาสสี่ มันมีจริงนะ มันมีจริง นะสิ่งที่ดีก็เห็นว่าเป็นไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีก็เห็นว่าเป็นดีแต่ชอบคนไหนก็ตามนะ เขาจะทำผิดแค่ไหนก็ตามถูกไปหมดเลยนะ ถูกไปหมดดีไปหมดเลยทำชั่วขนาดไหนก็ถูกไปหมดเลยนี่มันเป็นวิปลาสที่กลับหัวจริงๆเลย นะ ส่วนคนที่เขาไม่ชอบนะโอ้ทำดีขนาดไหนก็ตามก็จะมองเป็นร้ายไปหมดเลยมันพลิกกลับอย่างเงี้ยนี่คือวิปลาสสี่ที่มีจริงในโลกนะอ้าวก็ได้เรียนรู้กันดีแล้วจะได้เข้าใจเข้าใจแล้วก็ นะบอกความจริงกับคนเท่าที่เราบอกได้บอกไม่ได้ก็ทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเปิดเผยความจริงออกไป นะแล้วก็เขาจะไปใช้ชาติไหนก็แล้วแต่เขาเราก็ปล่อยวางผ่องใสไร้กังวลไปตามวิบากของแต่ละชีวิตนะเราก็ไม่ทุกข์อะไร นะเราได้ทำดีดีที่สุดแล้วได้ช่วยทุกชีวิตให้พ้นทุกข์ได้เร็วที่สุดแล้วเท่าที่เราทำได้แล้วก็พอใจที่สุดแล้วสุขที่สุดได้แล้วอ้าวรายการธรรมะ พาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปเจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน